TikTok สามข่าว Kanmuang ข่าวแรกนะคะของวันนี้ รัฐบาลยันทรานซิสเตอร์ยังไม่เชย ป้องไอเดียบิ๊กตู่ รัฐบาลแจงวุ่นยังไม่เชยค่ะ นายกนะคะให้ใช้วิทยุทรานซิสเตอร์สื่อสารน้ำท่วม โพลชี้วิทยุยังเข้าถึงประชาชนได้ดีที่สุด ข่าวที่สองนะคะ บิ๊กตู่ร่ำไห้ปลอบใจประชาชนบินตรวจน้ำท่วมสองจังหวัดภาคอีสาน ก็คือขอนแก่นและอุบลราชธานีค่ะ ประยุทธ์มอบคัมภีร์สู้น้ำเสนอบัญญัติ สิบ ข้อ พร้อมประกาศลั่นนะคะว่าชาวบ้านต้องเดือดร้อนน้อยที่สุด สุดกั้นนะคะ พร้อมน้ำตาคลอขอกำลังใจ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ค่ะ เนวินอวยพรภูมิใจไทยได้นั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่นั่งดันอนุทินเป็นนายก birthday เนวินนะคะ ครบรอบ หกสิบสี่ ปีค่ะ สสมากหน้าหลายตาหลายพรรคนะคะ ทั้งเพื่อไทย ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ พลังประชารัฐ เศรษฐกิจไทยพรึบกว่า สามสิบ คน จับตาย้ายซบภูมิใจไทย บิ๊กเนวินหวังอนุทินเป็นนายกค่ะ